คอ คอ อยคอยไม้เอกค่อย คออะคะไม้เอกค่ะ คออะค่ะ คอนอ อะ นออานาไม้โทนะคะนา คอ
อะ
อะดอคัด คอ
อัว
อัว ครัวไม้เอกคั่ว คอ อาคาไม้โทขา
ถูกต้องค่ะ
คอ อางอคาง
ขอ
ขอ
ไอ
ไอ ไข
ไม้โท
ไม้โทไข
ถูกต้องค่ะ
้ คอ โอดอคด
ถูกต้องค่ะ
คอ นอ
คอโอ
คอโอ
นอ
นอคน คอโอนอคนไม้โท ไม้โทคน
ถูกต้องค่ะ
คอ
โอ
โอ บอ คบ
ถูกต้องค่ะ
คอ
รอ
รอ
อัว
อัว
ครัว
ครัว คอ ลอ
อ
อู คู
คอ
คอ
วอ
วอ
อำ
อัม
ความ
คำ
ไม้เอก
คว่ำคอ
ถูกต้องค่ะ อ
อ
คอ
คอ คอ อัม คอ
อ
อยอ
คอย
คอย
ไม้เอก
ไม้เอก ค่อย คอ อะ คะ
ไม้เอก
ไม้เอกค่ะ คออะ
คะ
คะ
นอ
นอ
อา
อานา
ไม้โท
ไม้โทนา
คะ
ขะนา
คอ
คอ
อะ
อะ
ดอ
ดอ
คัด
คัด
คอ
คอ
อัว
อัว วอ คอ อยอคอย ไม้เอกค่อย คออะคะไม้เอกค่ะ คออะคะ นอ นออานาไม้โทนะคะนา คอ อะ ดอ คะ คออัวครัวไม้เอกคั่ว คอ อาคา ไม้โทขา คอ อางอคาง คออำคำ คออำคำไม้เอกคำ คออำคำ นอ อะบอนับคำนับ